สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำขนมปังสไตล์ตุรกีที่ตุรกีเขาเรียกว่าชเรกค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบใหม่ จะคล้ายๆพายชั้น แต่ว่าจะออกสไตล์ตุรกีนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าค่ะทำง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เพียงแค่ว่าเขาจะมีเทคนิคนิดหน่อยเท่านั้นเอง ตัวนี้ไม่ได้ชั่งให้นะคะ เพราะว่าคนตุรกีใช้แก้วน้ำตวง มีนาใช้ถ้วยตวงตวงให้นะจ๊ะ ไปค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ตัวนี้มีนาจะทำเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าไหนๆก็ทำแล้วค่ะ เผื่อสามีตอนเช้าด้วยเลยละกัน จะมีน้ำค่ะ น้ำครึ่งถ้วยตวง อ่ะ น้ำอุ่นนี่แหละค่ะ ครึ่งถ้วยตวงหรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ นมค่ะ นมรสจืด ครึ่งถ้วยตวง น้ำตาลทรายค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป นะคะ เกลือครึ่งช้อนชา และยีสต์ค่ะ 1 ช้อนชา วันนี้ทำเร็วๆเลยนะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน มีน้ำไม่รอพลูฟยีสต์นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สูตรตุรกีทำง่าย 1 ถ้วยตวงแล้วนะคะ 2 ถ้วยตวงแล้วนะคะ ตัวนี้น่าจะใช้ประมาณ 2 ถ้วยตวงครึ่ง คือใครจะทำเป็นสูตรเล็กก็ได้ แต่ว่า ก็ลดแป้งลง สูตรเล็กก็คือเอาน้ำผสมกับนมเนี่ยแหละค่ะ ให้ได้ครึ่งถ้วยตวง แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือปลายช้อนชา ยีสต์ประมาณ 1 ช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ ส่วนแป้งเนี่ยนวดให้เขาไม่ติดมือเป็นพอ ไม่ติดมือไม่ติดเคาน์เตอร์เป็นพอ เท่านั้นเอง นี่คือสูตรนี้นะ มีนา บอกครึ่งสูตรให้แล้วนะ เมื่อกี้นะ อ่ะ เราก็คนนะคะ ตัวนี้ครึ่งถ้วยตวง เป็น2ถ้วยตวงครึ่งแล้วนะ ประมาณนี้ แล้วก็นวดค่ะ เจ้าของสูตรเขาบอกว่าเคล็ดลับก็คือถ้าเรานวดประมาณ 3-4 นาทีนวดนานแค่ไหน ขนมปังออกมาก็จะ นุ่มและจะยืดหยุ่นดีมากเท่านั้น อันนี้ก็คือเรื่องจริง เดี๋ยวเราเอามานวดนะคะ เติมแป้งได้ค่ะ สามารถเติมแป้งได้ตลอดเวลา แต่ว่าอย่าให้แป้งแข็งเท่านั้นเอง เนี่ยเราก็นวด ตัวนี้ก็ นี่เห็นไหมคะว่าเนี่ยสองถ้วยตวงครึ่งแล้วบางครั้งมันก็ไม่ได้เอาตามสูตรก็2ถ้วยตวงครึ่งจริงๆนะ เพิ่มค่ะ เพิ่มได้ถึง3ถ้วยตวงนะคะ มีนาจะเขียนว่า2ถ้วยตวงครึ่งถึง3ถ้วยตวงนะ แต่ว่าค่อยๆใส่ หลังจาก2ถ้วยตวงครึ่งเนี่ยค่อยๆใส่ลงไป อย่าใส่แป้งไปพรวดเดียว3ถ้วยตวงนะคะ เดี๋ยวแป้งจะแข็งได้นะ อ่ะ มีนาจะนวดนะคะ แล้วก็นวดแบบนี้เลยนะคะ นวดให้เขาแบบได้เนียนๆประมาณนี้ มีนานวดแค่5นาที10นาทีเท่านั้นเอง ลูกชายมาอยู่ข้างๆ เราจะตัดแป้งนะคะ ออกเป็น4ส่วนนะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ยังไม่ต้องพักแป้งนะคะ ตัวนี้ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็เอามาวางบนจานได้เลยค่ะ จานปกตินี่แหละค่ะ ดูเนื้อแป้งนะ เขาจะไม่แข็ง แต่ว่าเขาจะไม่ติดมือเห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้ 2แล้วนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราจะหาถุงพลาสติกนะคะคลุมแป้ง <laughs> หวายไตแล้ว คลุมแป้งไว้อย่างนี้ ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เตรียมเนย100กรัม จะเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ ถ้าเนยเค็มเราตัดเกลือในแป้งทิ้งนะ มีนาใช้เนยจืดนะ แต่เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปให้เขาเค็มนิดๆ ใครแพ้เนยนะคะ ใช้มาการีนได้นะ 100 กรัม
100 gram mı?
100 กรัม เนย100 กรัมนะคะ เอาไปละลายจ้า ละลายเนยนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปเศษ1/4ถ้วยตวง น้ำมันพืชค่ะ รอให้เขาละลายทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ไปตั้งพักเอาไว้ หลังจาก10นาทีแล้วนะคะ เราก็เอาออกมา1ก้อน โรยแป้งค่ะ เราจะแผ่แป้งนะคะ ให้เป็นแผ่นบาง บางเท่าไหร่ก็ได้ เท่าที่เราสามารถ แป้งเนี่ยพอพักแล้วอ่ะเขาจะมีความยืดหยุ่นขึ้น แต่ตอนแรกที่เรานวดแป้งน่ะอย่านวดให้นิ่มเกิน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะรีดไม่ได้ ใส่แป้งไปประมาณ3ถ้วยตวงได้เลยนะคะ ตอนเรานวดแป้งอ่ะเราโรยค่ะ ใครซื้อตัวนี้ของมีนาไปแล้วนะ ก็ทำแบบมีนาได้เลย พอแป้งเขาจะติดนะคะ เราก็โรยแป้ง แป้งสาลีนี่แหละค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วเราก็ม้วน เห็นไหมคะ แบบนี้ แล้วก็จับด้านข้างเข้ามา ถ้าใครซื้อไม้มีนาไปแล้วนะ ก็ทำได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่มี ก็ใช้ที่รีดแป้งธรรมดาค่ะ รีดวิธีไหนก็ได้ให้เขาบาง เราจะไม่จับตรงกลางเขานะเราจะจับแค่ข้างๆแล้วก็สะบัดออก เสร็จแล้วค่ะจะได้แบบนี้อ่ะ เนยกับน้ำมันที่เราผสมกันไว้แล้วอ่ะตัวเนี้ยใครอยากให้มีรสหวานใส่น้ำตาลลงไปได้นะคะก็คือใส่ไปตอนต้มนั่นแหละชิมดูให้มันมีรสหวานๆเค็มๆเราจะโรยแบบนี้ แล้วเราจะทาให้ทั่วแผ่น ทาบางๆค่ะให้ทั่วแผ่นเลย พับด้านข้างเข้ามานิดนึงค่ะ พับด้านข้างข้างนี้เข้ามานิดนึง แล้วเราก็ทาอีกทาไอตัว ที่พับด้านข้างด้านนี้ คือเราต้องทาให้ทั่วแผ่นอะนะ ตัวนี้เราก็ทา เนยถ้าไม่พอละลายใหม่เพิ่มได้นะคะถ้าเหลือก็เอาไว้เก็บไว้ใช้อย่างอื่นได้นะ นี่นะคะเราก็พับอีก แล้วก็พับเข้ามาแบบนี้ ให้เป็นรูปแบบนี้ ตัดครึ่ง ม้วนค่ะ ม้วนอันแรก ม้วนให้ได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เราจะทำเป็นก้อนเล็กก็ได้เป็นอย่างนี้หรือว่าเราจะทำเป็นก้อนใหญ่ก็ได้ก็คือม้วนเขาเข้ามาอีกก็เป็นก้อนใหญ่เข้าใจใช่ไหมแต่มีนาเนี่ยจะทำเป็นก้อนเล็ก ก็คือเอาเท่านี้ค่ะ ม้วนค่ะม้วนเข้ามา เราก็จะได้2ก้อนแบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็กดนิดนึง จะกดก็ได้หรือไม่กดก็ได้ คือแล้วแต่ แล้วก็เอาไปวางบนจานค่ะ ใส่ถุงไว้ค่ะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ หรือสัก10 นาทีก็ได้ค่ะ ให้เนยเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งตัวนิดนึง มีนาจะเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ10 นาทีนะคะ เราจะเอาไข่แดงนะคะ1 ฟอง แล้วก็ ผสม เนยเนี่ยค่ะ ที่เหลือลงไปนิดนึง หรือน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ แบบนี้ เพราะว่าเราอยากได้สีแดงๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราอุ่นเตาอบแล้วที่ไฟ 200 องศานะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม เราแช่เย็นออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โรยแป้งนะคะ แล้วก็หยิบออกมา1ก้อน กดค่ะ กดให้แบน ทำให้เป็นแบนๆ ตัวนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วเราสามารถ แช่ตู้เย็นได้ พอจะทานนะคะ เอามาอุ่นไฟอ่อนๆ อุ่นได้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ เขาก็จะกรอบเหมือนเดิม ทาไข่นะคะ ไข่แดงผสมเนยผสมน้ำมันก็ได้ค่ะ เนี่ยมันจะแดงค่ะ ต้องแดงๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็จะโรยค่ะ โรยเป็นงานะคะ งาคั่ว มีงาดำนิดนึง แบบนี้ เราจะเอาไปอบที่ไฟ 200 องศานะคะ ไฟบนล่างนะ ไม่เปิดพัดลมหรือใครจะเปิดพัดลมก็ได้ค่ะ อบออกมา 20 นาทีนะคะ ก็ สีก็จะได้แบบเนี้ย เขาก็จะเป็นชั้น มันก็จะเป็นชั้นๆนะคะ แบบนี้เห็นไหม แบบนี้นะคะ แล้วดึงออกมากิน เนี่ยมันเป็นชั้นๆแบบเนี้ย ในนี้นะคะจะมีอกไก่ต้มแล้วก็ฉีกนะคะ เสร็จแล้วจะเติมมายองเนสค่ะ เติมซอสพริกลงไป เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็มีแตงกวาซอยค่ะ เป็นเส้นเท่านี้เอง ที่มีนาทำให้ลูกชายนะ แล้วเดี๋ยวเราก็เลือกมาสักอันค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวหลายท่านจะถามทานยังไง แล้วแต่เลยค่ะ จะทานคู่กับแกงก็ได้ แกงมัสมั่น แกงเขียวหวาน หรือแกงอะไรก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวมีนาทำให้ลูกชายแบบนี้นะคะ ก็คือเอาทุกอย่างเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป เป็นแซนด์วิชนั่นเองค่ะ สำหรับเด็ก น้องก็ทานค่ะ ใครจะใส่แบบผักชีลงไปด้วยก็ได้นะ คือแล้วแต่นะคะ ว่าใครจะชอบแบบไหน นี่เขาก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ ให้ลูกชายทาน เดี๋ยวใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ